ถ้าพูดถึงวง K-ป๊อป จากค่ายใหญ่โดยทั่วไป ส่วนใหญ่พวกเขาและเธอก็ต้องพบกับความท้าทายในช่วงเริ่มต้น พิสูจน์ตนเองจนกลายเป็นที่ยอมรับของแฟนๆ และในวงกว้าง แต่ก็ยังมีวงหนึ่งที่แม้จะมีชื่อเสียงและมีผลงานที่ประสบความสำเร็จ แต่พวกเขาก็ยังต้องพบกับความท้าทายไม่จบสิ้นจนถึงปัจจุบัน ในตอนนี้เรามารู้จักเรื่องราวของพวกเขา iKON กันเถอะครับ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้ รบกวนกดปุ่ม subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสาม เมื่อ วาย จี Entertainment ต้องการที่จะหาวงบอยแบนด์กลุ่มใหม่ ที่จะมาต่อยอดความสำเร็จดังเช่นรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง Big Bang จึงได้มีการทำรายการ Survival ที่ชื่อว่า Win Who is Next ขึ้นมา โดยเป็นการแข่งขันระหว่างทีม A และทีม B ซึ่งในขณะที่ทีม A ประกอบไปด้วยเด็กฝึกที่มีอายุและประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วทีม B ที่ตอนนั้นมีสมาชิก หก คนอย่าง บี ไอ จินฮวาน บ๊อบบี้ จุนโฮ ดงฮยอก และยุนฮยอง ต่างก็มีประสบการณ์แตกต่างกันไป และในตอนนั้นมีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ทั้งสองทีมพบกับความกดดันอย่างหนัก เพราะทีมที่แพ้และไม่ได้เดบิวต์อาจจะต้องรอปีอีกหลายปี และอาจจะไม่ได้เดบิวต์ด้วยสมาชิกชุดนี้เสียด้วยซ้ำ ซึ่งสุดท้ายก็เป็นทีม A ที่ชนะไป และได้เดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวงใหม่ของ วาย จี Entertainment นามว่า Winner ซึ่งแม้ว่าทีม B จะแพ้ไปอย่างน่าเสียดายแต่พวกเขาก็ได้โชว์ทั้งทักษะ skill และความเป็นทีมเวิร์กที่ดีเยี่ยม จนมีแฟนๆเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และมีการล่ารายชื่อกว่าหมื่นรายชื่อขอให้พวกเขาอยู่ด้วยกันต่อไป นั่นจึงทำให้ วาย จี ตัดสินใจทำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในวงการ K-ป๊อป นั่นคือการตัดสินใจจะเดบิวต์วงบอยกรุ๊ปอีกวงในช่วงเวลาติดต่อกัน แต่ก็ไม่วายที่จะผ่านระบบรายการ Survival อีกหนึ่งรายการนามว่า Mix and Match โดยในคราวนี้ บี ไอ จินฮวาน และบ๊อบบี้ ได้ถูกวางตัวให้เป็นสมาชิกที่จะเดบิวต์ไว้ก่อนแล้ว ในขณะที่อีก สาม คนที่เหลือต้องมาแข่งในรายการกับเด็กฝึกของ วาย จี ที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีก สาม คน เพื่อที่จะหาสมาชิก เจ็ด คนสุดท้ายที่จะได้เดบิวต์ด้วยกัน นอกจากเด็กฝึก สาม คนที่ถูกเพิ่มเข้ามาจะต้องพบกับความลำบากในการซ้อมเพื่อที่จะได้ตามทันทุกคนแล้ว สมาชิกทีม B ที่ไม่ได้ถูกวางตัวไว้ ก็ต้องพบกับความกดดันอย่างหนัก เพราะไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้เดบิวต์ครบ หก คนตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่ เท่านั้นยังไม่พอ แม้ว่าจะถูกวางตัวไว้เป็นสมาชิกรอเดบิวต์แล้ว แต่ บี ไอ และ Bobby ก็ยังเข้าไปแข่งขันรายการ Survivor อีกหนึ่งรายการระหว่างนี้ นามว่า Show Me the Money ซึ่งเป็นรายการแข่งขันแรปเปอร์ที่ดังที่สุดในเกาหลีใต้ และแม้ว่า บี ไอ จะตกรอบไปเร็วเสียหน่อย แต่เพลง บี ไอ ที่เขาแต่งขึ้นและใช้แข่งขันในรายการ ก็ทะยานขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งของ Melon Chart กลายเป็นเพลงแรกที่ทำได้จากรายการนี้ ทางด้านบ๊อบบี้เขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศ และสุดท้ายก็สามารถเป็นผู้ชนะของรายการได้สำเร็จ ทำให้เขากลายเป็นผู้ชนะที่อายุน้อยที่สุดด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี กลายเป็นเด็กฝึกไอดอลคนเดียวที่ทำได้ และยังทำลายค่านิยมที่ว่าไอดอลแรปเปอร์ไม่มีความสามารถอีกด้วย กลับมาทางด้าน Mix and Match หลังจากที่ลุ้นมาเป็นเวลานาน สมาชิกทีม B ทั้ง หก คนก็ได้เดบิวต์ด้วยกัน และได้เพิ่มสมาชิกใหม่เข้ามาอีกหนึ่งคนอย่างชานอูอีกด้วย พวกเขาเดบิวต์ในนามว่า iKON ซึ่งชื่อก็มีความหมายตรงตัว แต่เปลี่ยนตัว C เป็นตัว K ที่หมายถึงประเทศเกาหลี แปลว่าพวกเขาคือตัวแทนของประเทศเกาหลีนั่นเอง นอกจากนี้โลโก้ของวงยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงชาติของประเทศ และมีขีดเจ็ดขีดที่นอกจากจะอ่านเป็นชื่อวงได้แล้ว ยังหมายถึงจำนวนสมาชิกทั้ง เจ็ด คนอีกด้วย ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบห้า iKON ก็ได้ปล่อยซิงเกิลแรกก่อนที่จะเดบิวต์อัลบั้มเต็มออกมา นามว่า My Type
너는 내 취향 저격 내 취향 저격 말하지 않아도 느낌이 와 머리부터 발끝까지 다.
너는 내 취향 저격 난 너를 보면 가지고 싶어서 안달이 나. 자기 전까지도 생각이 나.
My Type คือผลงานการแต่งของ บี ไอ และ Bobby ตัวเพลงประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงแทบจะทันทีนับตั้งแต่ปล่อยออกมา สามารถขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ตทุกชาร์ตหรือ All Q ในขณะนั้นได้ถึง สิบแปด ครั้ง ติดอันดับชาร์ตใหญ่ๆตลอดทั้งปี และมียอดดาวน์โหลดเกิน หนึ่ง ล้านครั้งในเวลาไม่นาน เรียกได้ว่าการเดบิวต์ของ iKON นั้น ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่มีมาครั้งหนึ่งเลยก็คงจะไม่ผิดนัก หลังจากนั้นไม่นาน iKON ก็ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก Welcome Back ซึ่งหัวหน้าวงอย่าง บี ไอ ก็ทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์และผู้ร่วมแต่งทุกเพลงในอัลบั้ม โดยอัลบั้มมีการแบ่งขายเป็น สอง part และมีเพลงโปรดมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ Rhythm Ta
We gon' get it poppin', we gon' we gon' get it poppin'.
Welcome Back ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทำยอดขายทะลุ หนึ่งแสนห้าหมื่น แผ่นในเกาหลี และหลายเพลงในอัลบั้มก็ยังกวาดถ้วยรางวัลจากรายการเพลงไปอย่างมากมาย และด้วยความที่เดบิวต์อัลบั้มเต็มนี้เอง ก็ทำให้ iKON สามารถจัดคอนเสิร์ตได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาได้จัดคอนเสิร์ต Showtime ที่โซลโอลิมปิกจิมเนเซียมอารีนาต่อหน้าแฟนๆ หนึ่งหมื่นสามพัน คน หลังจากปล่อยอัลบั้มเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ซึ่งแทบจะเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการนี้ นั่นจึงไม่แปลกที่ iKON จะกวาดรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากทุกงานรางวัลปลายปี ทำให้พวกเขาเป็นวงที่ได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่แบบแกรนด์สแลมนับตั้งแต่ SHINee เลยทีเดียว จากความสำเร็จขนาดนี้ก็ใช้เวลาไม่นานที่ วาย จี จะส่ง iKON ไปบุกตลาดเพลงที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกอย่างประเทศญี่ปุ่น พวกเขาเดบิวต์ด้วยอัลบั้ม Welcome Back เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นและทำยอดขายไปได้ถึง หกหมื่น ชุดในสัปดาห์แรก และยังคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบหก จากงาน Japan Records Awards มาได้อีกด้วย และเมื่อประสบความสำเร็จขนาดนี้ วาย จี จึงไม่รอช้าที่จะให้ iKON ทัวร์ทั่วเอเชียรวมถึงประเทศญี่ปุ่นทันที นั่นจึงทำให้ในปี สองพันสิบหก พวกเขาจึงมีผลงานในเกาหลีเพียงซิงเกิลเดียวนั่นคือ ดับเบิลยู วาย ดี แถมยังไม่ขึ้นโปรโมทเสียด้วยซ้ำ และในช่วงระหว่างทัวร์ญี่ปุ่นนี้เอง วาย จี ก็ตัดสินใจส่งพวกเขาไปบุกตลาดจีน โดยให้เข้าร่วมรายการ Survival Heroes of Remix จึงทำให้พวกเขาต้องเดินทางไปกลับระหว่าง สาม ประเทศ และต้องทำการแสดงเป็นภาษาจีนอีกด้วย แม้ว่าจะมีข้อเสียเปรียบมากมาย แต่ iKON ก็กลายเป็นวงที่ได้รับชัยชนะมากที่สุดในรายการ แต่เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างจีนและเกาหลีใต้ที่ปะทุขึ้นมาในช่วงนั้น ทำให้ซีนของพวกเขาถูกตัดทิ้งหมดในตอนสุดท้าย และแม้ว่าการไปแข่งคราวนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เสียเปล่า แต่ iKON ก็ยังสามารถไปกวาดรางวัล Best New Force Group และ Album of the Year จาก คิว คิว Music Award ของจีนได้อีกด้วย ขึ้นปี สองพันสิบเจ็ด iKON ได้ประกาศจัดโดมทัวร์ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกลายเป็นวงที่ สี่ เท่านั้นที่จัดทัวร์ใหญ่ขนาดนี้ได้ นับตั้งแต่ทงบังชิงกิ บิ๊กแบง และชายนี่ แต่แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในต่างประเทศมากขนาดไหน iKON ก็แทบจะไม่มีกิจกรรมโปรโมทใดๆในประเทศเกาหลีเลยนับตั้งแต่เดบิวต์ ในช่วงกลางปี พวกเขาจึงกลับมาที่เกาหลีอีกครั้ง ด้วยซิงเกิลอัลบั้ม New Kids Begin พร้อมกับเพลง Bling Bling และ B-Day แม้ว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีในระดับอินเตอร์ แต่ผลงานอัลบั้มชุดนี้โดยเฉพาะในส่วนของดิจิทัล ถือว่าน่าผิดหวังมากเมื่อเทียบกับสมัยตอนช่วงเดบิวต์ ทั้งการหายหน้านานไปถึง สอง ปี การที่ไม่ได้โปรโมทในเกาหลีแบบจริงจังเลยนับตั้งแต่เดบิวต์ทำให้แฟนคลับของ iKON ในเกาหลีหายไปเยอะมากๆ ทำให้ณจุดนี้ ถ้าพวกเขาจะกลับมาประสบความสำเร็จในเกาหลีได้อีกครั้ง พวกเขาคงต้องพึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้นับตั้งแต่ครั้งแรก นั่นก็คือเพลง แต่ต่อให้ฮิตระดับ My Type มันคงจะไม่เพียงพอ มันต้องมากกว่านั้น มันต้องฮิตไปทั่วทั้งวงการ สั่นสะท้านไปทั่วทั้งประเทศ ปี สองพันสิบแปด หลังจากที่ บี ไอ ได้ดูฉากสุดท้ายของ La La Land จบ เขาก็ใช้เวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมงในการเขียนเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา เพลงที่มีชื่อว่า Love Scenario
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다.
우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 막을 내리죠.
Scenario เป็นเพลง title จากอัลบั้มเต็มชุดที่ สอง ของวง New Kids Return แม้ว่าเพลงจะมีเนื้อหาเป็นความรักที่ไม่สมหวัง แต่ Love Scenario ก็กลายเป็นเพลงที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองแม้แต่กลุ่มผู้ฟังวัยเด็กที่ร้องตามกันได้ทุกห้องทุกโรงเรียน
우리가 만나.
เพลงขึ้นอันดับหนึ่งในทุกชาร์ต ทำ Perfect All Kill ไปได้กว่า สองร้อย ชั่วโมง มียอดดาวน์โหลดมากกว่า สองล้านห้าแสน ครั้ง มากที่สุดในปีนั้น ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับมาเข้าที่แล้วสำหรับ iKON พวกเขามีทั้งรายการทีวี มีทัวร์คอนเสิร์ตในประเทศ และยังมีคัมแบ็กในซีรีส์ New Kids อีก สอง ครั้ง กับ Killing Me และ Goodbye Road iKON ก็เริ่มเดินสายรับรางวัลจากงานสิ้นปีต่างๆ มากมาย โดยนอกจาก Love Scenario จะได้ Song of the Year จากหลายเวทีแล้ว บี ไอ ยังได้รับรางวัลนักแต่งเพลงแห่งปีจาก Melon Music Awards ปี สองพันสิบแปด อีกด้วย และ iKON ก็ไปถึงจุดสูงสุดของวงการ เมื่อพวกเขาชนะรางวัลแดซังในสาขาเพลงดิจิทัล จากเวที Golden Disc Music Award เรียกได้ว่าปี สองพันสิบแปด เป็นปีของพวกเขาอย่างแท้จริง ขึ้นปี สองพันสิบเก้า ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไปได้สวยกับ iKON พวกเขาก็เริ่มเตรียมการที่จะคัมแบ็กในครั้งต่อไป จนกระทั่ง บี ไอ ได้ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องในการใช้สารเสพติด และในขณะที่กำลังตรวจสอบอยู่นั้นเอง บี ไอ ก็มาโพสต์ Instagram พร้อมยอมรับว่ามีความคิดที่เคยอยากจะใช้ยาจริง และแม้ว่าสุดท้ายเขาจะไม่ได้ใช้มัน แต่เขาอยากจะแสดงความรับผิดชอบและขอลาออกจากการเป็นสมาชิกของ iKON และศิลปินของ วาย จี Entertainment มีผลทันที ข่าวนี้สั่นสะเทือนไปทั้งวงการ เพราะแม้แต่คนที่ไม่ใช่ iKONIC และรู้จักวงแค่ในระดับหนึ่ง ก็คงจะรู้ว่า บี ไอ มีความสำคัญต่อ iKON มากขนาดไหน เขาเปรียบเสมือนหัวใจและศูนย์กลางของวง และแม้สุดท้ายผลตรวจจะออกมาว่าไม่พบสารเสพติดใดๆ แต่อดีตมันก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ สำหรับ iKONIC แล้ว นี่ราวกับว่าโลกได้หยุดหมุนไป และสำหรับสมาชิก iKON หก คนที่เหลือ ก็จินตนาการไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไร ขึ้นปี สองพันยี่สิบ iKON กลับมาครั้งแรกในฐานะสมาชิก หก คน พร้อมกับมินิอัลบั้ม iDesign ซึ่งเป็นผลงานการโปรดิวซ์ที่หลงเหลือไว้ของ บี ไอ และเมื่อขึ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีการประกาศว่า iKON จะเข้าแข่งรายการ Survivor อีกครั้งกับรายการ Kingdom และวงจึงได้ปล่อยดิจิตอลซิงเกิล วาย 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 ออกมาก่อนที่จะเข้าแข่งรายการอย่างเป็นทางการ
사랑에서 사랑으로 인연에서 연인으로 아름다운 사랑 꽃을 피웠는데 웃음 후에 울음이 돼 님의 선남이 돼버린 그때에 이별 없이 영원할 줄 알았는데 우리 왜 왜
เมื่อย้อนกลับไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เส้นทางของ iKON มีทั้งขึ้นและลงอยู่บ่อยครั้ง แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ iKON ไม่เคยหยุดที่จะท้าทายตัวเอง อย่างเช่นการเข้าร่วม Kingdom ครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งที่สี่แล้วที่วงได้ไปออกรายการ Survival ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองไปอีกมากมายขนาดไหน แต่ผมก็มั่นใจว่าไม่ว่าพวกเขาจะเจออะไร พวกเขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาและสู้ต่อไปอย่างแน่นอนครับ
거리지 나
다른 놈 지켜주지도 못했지. 너란 꽃 빨갛게 불타오르던 우리 모든 게 하얗게 재만 남았죠. 사랑했어 사랑으로 인연.